ตี๋รถสวยส่งรถทั่วไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็อยู่กับเนยแล้วก็พี่โชติกานะคะ ที่ตี๋รถสวยรถยนต์มือสองของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาส่งมอบนะคะ ตัว Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้สีฟ้าเลย เดี๋ยวเนยขออนุญาตสอบถามพี่โชติกานิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเราที่ตี๋รถสวยคะวันนี้
เพื่อนแนะนำอะค่ะว่ามีประกันให้แล้วก็
ค่ะ อ่า
รถรถแบบว่ารถถูก
ค่ะ
ก็แล้วทีนี้อ่ะก็คือว่าเราตัดสินใจที่ว่ามามาตรงนี้มามาซื้อตรงนี้ก็รถเขาดี
ดีด้วยเนาะ
ดีด้วย
รถสวยถูกใจไหมคะพี่
สวยถูกใจมากเลยค่ะ
ชอบตรงรับประกันเนาะ
ใช่ประกัน
รับประกันของเรานะคะ ก็คือดูแลหลังการขายเข้าศูนย์ให้สองปีเลย ตัวนี้พี่โชติกาก็ประทับใจ
อ่า ค่ะ
เลยเข้ามา
อ่า
เนยถามนิดนึงวันที่พี่โชติกาเข้ามาทำเรื่องอะค่ะ จัดไฟแนนซ์มาจองอะไรอย่างเงี้ยมีเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยไม่เสียสักบาทเลยเนาะ
ไม่เสียค่ะ
แล้วก็วันนี้แอบกระซิบด้วย เราจะไปส่งรถที่เพชรบูรณ์กัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่โชติกานะคะ ดูมาจากในเพจเนาะ
ใช่อยู่ดูจากในเพจ
อ่า อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อยู่ต่างจังหวัด
เราก็มีส่งรถให้ทั่วไทยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเนยถามนิดนึงของพี่โชติกานะคะ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
เป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัท มีประวัติผ่อนเครดิตประวัติดีด้วย
ใช่
ซื้อรถคันนี้ซื้อคนเดียวไหมคะพี่มีคนค้ำไหม
ซื้อคนเดียวค่ะไม่มีคนค้ำค่ะ
อ่าซื้อคนเดียวเลยนะคะ ไม่มีคนค้ำค่ะ ที่สำคัญได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ใช่
นะคะ แล้วก็วันมาจัดมาจองไม่มีค่าใช้จ่าย แถมส่งรถให้ถึงเพชรบูรณ์เลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเนยให้พี่โชติกานะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้นิดนึงเผื่อคุณลูกค้าทางบ้านสนใจนะคะ อยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะพี่
ศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดสี่เก้าเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ก็ถ้าใครชมคลิปนี้อยู่นะคะ อยากจะโทรสอบถามข้อมูลก็สามารถสอบถามได้เลย เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
อนุมัติผลเร็วไหม
เร็วมาก <laughs> ใช่ค่ะ
เร็วมากเลยใช่ไหม โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนยกับพี่โชติกานะคะ ขอตัวไปส่งมอบรถกันต่อ เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นรถสไลด์ไปเพชรบูรณ์กันด้วย
ใช่ <chuckles>
นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ